อืม เจ๊ไก่ ส่งภาพสวัสดีวันจันทร์ที่มันแปลกมากเลยมันสวยมากเลยเนี่ย ต้องโทรถามแล้วต้องโทรถาม สวัสดีไก่มันมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะสงสัยมากเลยอ่ะสวัสดีวันจันทร์ของคุณนะทำไมมันสวยกว่าคนอื่นนะ จริงเหรอ Canva มันทำได้เหรอ โอเคมันสวยมากเลยนะ เธอทำสวยมากเธอเก่งมากเลยอ่ะ งั้นเราไม่กวนแล้วนะ แค่นี้ก่อนนะ จ้าบ๊ายบาย Canva เหรอ โปรแกรมนี้เราก็ทำอยู่นะ เราก็ไม่เคยรู้เลยว่ามันสามารถที่จะทำอะไรสวยๆอย่างนี้ได้
อ้ายสายต่างประเทศ ยายเมเปิลของฉันแน่ๆ เอ๊ว่าไงลูกสบายดีไหมกี่โมงแล้วอะที่นั่นอะ2 ทุ่มโอเคนี่ป้าสบายๆเลย เป็นไงลูกใกล้เรียนจบยังเนี่ย โอ้ยยินดีลูก congrats I love you you เก่งแป๊บเดียวเองจบแล้วหลานฉันหลาน love I love you โอเค แค่นี้เหรอคะได้ได้ได้จ้าโอเค ไว้เจอกันนะ จะเซอร์ไพรส์หลานทำไงดีเอาเป็นการ์ดกันละกัน จะการ์ด congrats ก็ การ์ดกระดาษสมัยนี้ก็ โบราณเดี๋ยวหาป้าเชยเอาการ์ดออนไลน์ดีกว่า
ครูหนุ่มต้องช่วยเราได้
อย่างนี้ต้องหาครูหนุ่มอีกแล้วล่ะโทรหาครูหนุ่มดีกว่า
โทรหาครูหนุ่ม
สูงวัยดิจิทัลตอน การตกแต่งรูปสำหรับทักทายส่งอวยพรด้วย Canva
ในตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องของการทำการ์ดอวยพรกัน เพื่อส่งให้ใน LINE หรือในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ อาจจะถูกใจครูวิกและก็ครูบุตรมากๆก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการใช้เทมเพลตสำเร็จรูปในการทำการ์ดอวยพรนั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ โดยการใช้แอปพลิเคชัน Canva เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขอเปิดแอปพลิเคชัน Canva ก่อนเลยนะครับ เราเข้ามาในแอปพลิเคชัน Canva เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราเรียนกันไปในเรื่องของการตกแต่งรูปภาพนะครับ โดยการทำรูปภาพขึ้นมาใหม่ เอารูปภาพของเราขึ้นมาเองนี่แหละ แล้วก็ไปใส่ตัวหนังสือมาปรับสี แต่ทีเนี้ยเป็นการเอา template เขาเข้ามาใช้นะครับ พอเราเข้ามาในแอป Canva เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีช่อง search ข้อความอยู่ข้างบน เห็นไหมครับ พิมพ์เข้าไปตรงๆเลยนะครับว่าการ์ด อวยพร นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด search ได้เลยนะครับ การ์ดอวยพรนะครับ เห็นไหมเขาก็ยังมีโอ้โหหมวดหมู่ลึกๆให้เลือกอีกนะครับ ว่าการ์ดอวยพรวันหยุด การ์ดอวยพรให้โชคดีอะไรประมาณนี้นะครับ ผมพิมพ์กว้างๆแล้วกันนะครับ ว่าการ์ดอวยพร นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะมีการ์ดโอ้โหขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ หลายขนาดหลายรูปแบบนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ พี่ๆอยากจะทำการ์ดอวยพรเรียนจบใช่ไหมครับ ผมก็พิมพ์ให้มันเฉพาะเจาะจงขึ้นไปอีกนิดนึงว่าการ์ดอวยพรเรียนจบนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีรูปแบบของการ์ดที่แบบ celebrate นะครับอวยพร คนที่เราอยากจะอวยพรว่าเรียนจบนะครับ เราก็เอานิ้วไล่ไปดูเลยนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ สมมุติว่าง่ายๆแล้วกันนะครับ ผมชอบแบบนี้ที่เป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ ที่มีคนเขาทำไว้แล้วนะครับ เราก็เอานิ้วจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับปุ๊บ ทีนี้แม่แบบนะครับ หรือว่า template รูปการ์ดอวยพรนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ จะมีภาษาอังกฤษว่า Happy Graduation นะครับว่า สุขสันต์การเรียนจบนะครับทีนี้ คุณครูนะครับ หรือว่าพี่ๆเนี่ยอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นของเราได้ยังไงนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเปลี่ยนรูปก่อนใช่ไหมครับ ก็เอานิ้วจิ้มไปที่รูปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เอานิ้วจิ้มไปที่รูปเสร็จนะครับ มันจะมีเครื่องมือในการตกแต่งรูปขึ้นมานะครับ เลือกไปที่เครื่องมือแรกเลยก็คือคำว่าแทนที่นะฮะ มันก็จะไปเจอรูปภาพในมือถือเรานั่นเองนะ แต่บังเอิญผมไม่มีรูปหลานของครูวิกับครูบุตรซะด้วยสิ ผมขออนุญาตเลือกรูปครูบุตรมาก่อนละกันนะครับ เปลี่ยนเป็นรูปครูบุตรแทนนะครับ ใน template นี้ เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ รูปครูบุตรก็เข้ามาในการ์ดอวยพรเปลี่ยนรูปไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ก็เปลี่ยนตัวอักษรนะครับ ให้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นการ์ดของเรานะครับนะคำว่าตัว happy เนี่ยนะครับ ก็เอานิ้วจิ้มไปที่คำว่า happy ได้เลยนะครับนะแล้วก็ สัญลักษณ์รูปคีย์บอร์ดนะครับนะกดไปที่สัญลักษณ์รูปคีย์บอร์ดนะครับ ลบข้อความเดิมเขานะครับว่า happy แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยของเราอย่างนี้เลยนะครับ สุขสันต์ สุขสันต์เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว และคำว่า graduation นะครับ เราก็เอานิ้วจิ้มพิมพ์เป็นภาษาไทยใหม่นะครับ ลบของเดิมเขานะครับว่าสุขสันต์ วันสำเร็จการศึกษานะฮะ โอ้อันนี้อาจจะยาวไปสักหน่อยนะครับวันสำเร็จการศึกษา ข้อความก็เลยตกไปสักหน่อยนะครับเราก็สามารถนะครับไปที่คำว่าขนาดฟอนต์เห็นไหมครับแล้วก็ลดขนาดฟอนต์ได้ เห็นไหมครับ นะครับ ขยายให้ดูนิดนึงนะครับนะแล้วก็มี template เดิมของเขานะครับ I so proud of you นะครับฉันภูมิใจในตัวเธอมากๆเลยแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นของเรานะครับลบข้อความเดิมนะครับ เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่าภูมิใจ ในตัวเธอ นะครับ แล้วก็เคาะบรรทัดหนึ่งนะครับนะ ครูบุตร นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะพิมพ์จุดๆๆได้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วแค่นี้ครูบุตรก็มีการ์ดอวยพรวันสำเร็จการศึกษาให้แล้วนะครับอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมอีกได้ไหมนะถ้าเรายังรู้สึกว่ามันโล่งๆไปนะครับได้นะครับกดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับและเข้าไปที่คำว่าองค์ประกอบนะเป็นการเพิ่มนะครับเพิ่มพิมพ์คำว่าดอกไม้นะครับ อยากได้รูปกราฟิกหรือตัวการ์ตูนคำว่าดอกไม้นะครับมีอะไรให้เราเลือกมั่งนะครับ เห็นไหมครับนะมีทั้งภาพถ่ายภาพกราฟิกกรอบนะครับ จิ้มไปที่กราฟิกนะครับแล้วก็ดูทั้งหมดนะครับทีนี้แหละนะครับสำคัญเลยเวลาเราจะเลือกรูปอะไรพวกนี้มาประกอบนะครับถ้ามันมีมงกุฎเล็กๆและมีคำว่าโปรเนี่ยแปลว่าเราต้องเสียเงินค่าสมาชิกนะครับดังนั้นเราก็ถ้ายังไม่เสียค่าสมาชิกนะครับเราก็เลือกรูปที่ไม่มีมงกุฎก่อนนะครับนะจะใช้งานได้ฟรีนะครับผมเลือกรูปนี้ละกันนะครับเป็นรูปตัวการ์ตูนนะครับเหมือนดอกทานตะวันนะครับมีหน้ายิ้มนะเอานิ้วจิ้มไปปุ๊บ เห็นไหมครับตัวการ์ตูนนี้ก็จะเข้ามาในรูปเราเฉยเลยนะครับ แล้วก็ลากเข้ามาตกแต่งนะครับ ตกแต่งประกอบการ์ดของเรานะครับ เอาไว้ตรงนี้ละกันนะครับ นะ เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับนะเสร็จแล้วทำยังไงครับก็เข้าสู่กระบวนการเซฟนะครับโดยไปที่เครื่องหมายนะครับลูกศรชี้ลงมาเหมือนเดิมนะครับปุ๊บ เครื่องก็จะประมวลผลนะครับเซฟมาลงในมือถือของเราได้เลยนะครับประมวลผลเสร็จก็จะมีเครื่องมือ pop-up ขึ้นมานะครับว่าเราอยากจะส่งให้คนอื่นเลยไหมหรือว่าอยากจะบันทึกลงมือถือก่อนนะครับผมกดบันทึกภาพลงมือถือผมซะก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้รูปนี้นะครับก็มาเซฟอยู่ในมือถือผมเรียบร้อยผมก็ส่งรูปนี้ไปใน LINE หรือจะโพสต์โซเชียลมีเดียต่างๆเพื่อที่จะอวยพรให้คนที่เราอยากจะบอกเขาได้เลยนะครับเป็นยังไงล่ะครับง่ายไหมครับ พี่ๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอวยพรวันเกิดนะครับ อวยพรวันแต่งงานนะครับ หรือว่าจะทักทายสวัสดีกันในวันต่างๆ ก็ได้เลยนะครับ แค่นี้เองครับกับแอปพลิเคชัน Canva
โอ้ แค่นี้เอง เราก็ทำได้แล้วโอ้โหโคตรเก่งจริงๆไม่ได้แล้วมันต้องโชว์ ปังมากแม่ เดี๋ยวส่งไปให้เพื่อนจุกๆไปเลย รอดูนะ
เสร็จแล้วไม่ยากเลย แป๊บเดียวส่งให้เยเมนะจ๊ะ นี่การ์ดออนไลน์โดย Canva ของป้า โอเค ไปละ เฮ้ย ดีใจดีใจ ทำการ์ดออนไลน์เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว โอ้มันไม่ได้ยากเลยอย่างที่คิดนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราไปเก่งกันอีกในตอนต่อๆไปนะคะ เราสะดวกเก่งค่ะ